วิธีนี้ง่ายๆ แล้วก็ส่วนผสมนะครับก็มีอยู่เท่านี้นะ
ง่าย
ง่ายวันนี้ง่ายเลยอย่าคนแรงเนยปิวไปนู่นแล้ว
ไหน
ปิวไปนู่นแล้ว
ไหน สวัสดีค่ะ
โอ้โหไหว้ประโลกประโลกเลยชวนลูกครอบครัววันนี้เราก็เหมือนเดิมครับ อยากจะให้ไอเดียเมนูง่ายๆนะที่เด็กๆสามารถทำได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้า
ตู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 
ครัวได้กับคุณลูกๆเนาะ
ตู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 
เรามาทำ คล้ายๆ croque monsieur ครับแต่ว่าวันนี้เราจะใช้ puff pastry หรือว่าไอตัวที่หลายคนรู้จักว่ามันเป็นแป้งพายเนี่ยนะครับเอามาทำเป็นฐานใส่ครีมด้านบนหรือ béchamel เนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ชีสแล้วก็ใส่แฮม แค่นี้เลยนะฮะวิธีนี้ง่ายๆ แล้วก็ส่วนผสมนะครับก็มีอยู่เท่านี้นะง่ายวันนี้ง่ายเลย
ง่าย
อย่างแรกที่ต้องทำนะครับคือเราต้องทำ béchamel ก่อน béchamel คือซอสที่ทำจากนมครับทำให้ข้นด้วยแป้งเรียกว่ารูเดี๋ยวจะให้ Prim ทำได้อันเนี้ย ใช้ไฟเบาๆได้นะครับแป้งรูคือตัวแป้งอเนกประสงค์นะครับมาผสมกับเนยจืดแล้วก็เราจะผัดแป๊บนึงนะให้มัน
แป้งอันนี้ ผสมเอง ผัดผัด
แป้งมันสุกไม่มีกลิ่นคนให้เนยละลายก่อนนะแล้วเดี๋ยวใส่เข้าไป เฮ้ยอย่าคนแรงเนยปิวไปนู่นแล้ว
ไหน
ปิวไปนู่นแล้ว
ไหน
ไฟเบาที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็ใส่แป้งลงไปนะ อู้ซูซ่าเลยอ่ะเอาออกนิดนึง ร้อนเกินไปไม่ดีนะเดี๋ยวเนยของเราไหม้นะครับเวลาใช้เตาไฟฟ้านะครับเอาไอ้นี่ออกนะดึงเอาออกดีกว่าเพราะว่าเราลดไฟไม่ทันกว่าจะปลดล็อกกว่าจะบิดกว่าจะอะไรนะฮะอ่ะส่วนผสมวันนี้นะครับมีเนย2ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็มีแป้งอเนกประสงค์2ช้อนโต๊ะนะแล้วก็ นมอีก1ถ้วย
เดี๋ยวหนูใส่เอง
อันเนี้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอให้ผัดแป้งแป๊บนึงประมาณ1นาทีให้กลิ่นแป้งมันหายไปนะครับแล้วส่วนผสมที่เหลือคือแฮมอันเนี้ยผมใช้แฮมประมาณ2แผ่นนะหั่นมันเป็นเต๋าอย่างนี้ ชีสจริงๆแล้วสูตรของเขาเลยเนี่ยเขาใช้ Gruyère ชีสนะแต่ว่าเราเอาง่ายๆหาง่ายครับใช้มอสซาเรลล่าชีสก็ได้นี่ เกลือพริกไทย แล้วสุดท้ายก็ puff pastry นะครับสามารถซื้อแบบ frozen ได้เลยนะเดี๋ยววันนี้เราน่าจะใช้ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ถึงหรอกแป้งอันนี้เด็กๆนวดไปเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่ามันมีชั้นเนยอยู่เวลานวดไม่ดีแล้วเนี่ยมันอาจ จะทำให้แป้งมันพังได้ ลองไปศึกษาดูได้ครับวิธีการทำคือค่อยๆพับให้มันเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำซอส béchamel นะครับเป็นหนึ่งในแม่ซอสของอาหารฝรั่งเศสนะใส่นมเข้าไป
ใส่นมขอใส่นมเลยได้ไหม ใช่หมดเลยเหรอ
ให้หมดเลยลูก เราตวงไว้แล้ว ใส่ข้างในหม้อนะลูกไม่ได้ใส่ตรงเตา พยายามใช้ไอตัวตะกร้อมือนี่นะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะติดกันเป็นก้อนนะแล้วตอนนี้เราก็เร่งไฟขึ้นนิดนึงได้ละ
นั่งซิปนึง
ปรุงรสชาติด้วยเกลือพริกไทยสักเล็กน้อยนะผมใช้พริกไทยขาวเวลาผมปรุงซอสขาวเนี่ยผมใช้พริกไทย สีขาวนะ แล้วก็เกลือสักหน่อย แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันตอนนี้เราเร่งไฟอีกนิดได้นะครับให้นมมันเดือดขึ้นมานะอันนี้เนี่ยมันใช้แป้งในการทำให้ข้นนะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวมากในเรื่องที่แบบมันจะแตกหรือมันจะอะไรนะครับเวลาแป้งเราจะสุกเต็มที่เนี่ยก็คือต้องให้ส่วนผสมของเราเดือดนะครับแต่ว่าพอเดือดแล้วเนี่ยก็ลดไฟสักนิดนึงไม่ต้องให้เดือดมากเกินไปนะเพราะว่ามันข้นมากเดี๋ยวข้างล่างมันจะไหม้นะครับลูกสาวผมสามารถทำแม่ซอสของฝรั่งเศสได้1ตัวแล้ว ไหนไหนขอดูหน่อยโหยเนียนมากอันนี้แหละพอแล้วปิดไฟได้แล้ว
ขอทำหน่อย
ระหว่างที่รอรีดแป้งนี่นะครับก็ตั้งเตาอบไว้นะวันนี้เราต้องอบด้วยเตาอบนะครับอุณหภูมิประมาณ180 องศานะประมาณนี้เปิดวอร์มไว้ครับให้มันได้อุณหภูมิที่พอดีนะตอนนี้เรามา ทำแป้งกันดีกว่า ก่อนจะทำซัดแป้งก่อนแป้งมันจะได้ไม่ติดกับโต๊ะ แล้วเราก็เอาที่โรมานี้ rolling pin เป็นแบบเล็กนะ ก่อนอื่นถ้ามันยังแข็งอยู่นะครับเราก็ต้องกดอย่างนี้ ให้
เหมือนรอยเลย
มันค่อยๆ ให้มันค่อยๆคลายตัว
เป็นรอยเลย
เพราะว่าถ้าเราปืดไปเลยเนี่ยเดี๋ยว แป้งเราอาจจะเสียได้ อันนี้เวลาทำแป้ง puff pastry มันมีเนยระหว่างชั้นน่ะทำในห้องแอร์ดีกว่านะครับเพราะว่าไม่งั้นเนยมันละลายนะ นี่มี trick นิดนึงครับถ้าเห็นไหม Prim ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่เท่ากันมันเป็นเส้นอย่างนี้ใช่ไหมเวลาลูดไปอ่ะป๊าป๊าจะออกแรงข้างนี้เยอะกว่า แล้วมันจะกลายเป็นเส้นตรงเพราะด้านนี้มันโดนบีบมากกว่าไงอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีก็คือไอตัวตัดแป้งนะจริงๆแล้วเขาใช้ cookie cutter ตัวตัดคุกกี้กันนะแต่ผมเนี่ย ใช้ชามข้าวเกาหลี <laughs> อะไรก็ได้ครับที่มันมีอยู่ใกล้ตัวนะที่สามารถใช้ได้อะเราก็เอามาใช้ความหนานะครับประมาณนี้นะนี่เสร็จปั๊บเราจะตัดเดี๋ยวเราลองวัดกันดูก่อน
อันนี้
1 2 3 4อ่ะได้4อัน Prim ตัดเลยกดเต็มแรง <laughs> ไอ้นี่เรื่องใช้แรงนี่ขอให้บอกเลยเอาออกมายังไม่ต้องเอาแป้งออกนะลูกเสร็จแล้วนะขั้นตอนถัดไปนะครับอันนี้มันจะมีส่วนขอบส่วนขอบเนี่ยส่วนขอบคือส่วนที่เราอยากให้ฟูส่วนที่ไม่ใช่ขอบคือส่วนที่มันเป็นเราใส่ทั้งตัวเบชาเมลใส่ชีสใส่อะไรไปเนี่ยเราจะไม่อยากให้ฟูมาก
เหมือนพิซซ่าเลย
เราจะเอาส้อมจิ้มนะครับอ้าว Prim ป๊าป๊าทำให้ดูอันนึงแล้วเดี๋ยวหนูทำต่อโอเคไหม ถ้วยนี้นะ ปิดลงมา ซึบ ให้เห็นเป็นขอบเห็นขอบยังเห็นขอบเสร็จปั๊บนะลูกเอาส้อมจิ้มอย่างนี้ ไม่ต้องไปเยอะนะการเอาส้อมจิ้มอย่างนี้จะทำให้มันไม่ฟูมากครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็ <laughs> แววแววแวว <laughs> พาหมอไปหาหมา
เฮ้ย
พาหมาไปหาหมอ
เฮ้ย
ถูกแล้ว นี่ขั้นตอนถัดไปเราจะเอาเบชาเมลนะครับนี่
เบจเมลทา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 
อันนี้คือเบชาเมล เบชาเมลก็คือ
เบจเมลทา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 
ซอสนมนั่นเอง ระหว่างนี้ Prim ทาไปนะ อันนี้ครับเราก็โรยเลยครับโรยแฮมเท่าที่เราต้องการนะ แต่ว่าก็อย่าเยอะหนาจนเกินไป
เหลือไว้ให้หนูเลย
1แฮมนะครับเรียบร้อยแล้วตามด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะ จริงๆแล้วนะ สูตรจริงๆ original ฝรั่งเศสเนี่ยต้องใช้ Gruyère ชีสนะครับ ผมว่าเด็กๆจะทานยากเพราะ Gruyère ชีสมีกลิ่นที่แรงพอสมควร นี่เสร็จแล้วมันก็คือมินิพิซซ่านี่แหละ แต่เดี๋ยวมันออกมาแล้วมันจะเป็นฟูๆ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปสไลด์ใส่ในเตาอบเลย ชับ วาง Prim รู้ว่าเราลืมอะไร เราลืมใช้ egg wash egg wash เนี่ยคือไข่ผสมกับน้ำนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเอามาทาตัวส่วนขอบขนมปังให้เวลาอบแล้วเนี่ยขึ้นสีสวย ไข่นะ น้ำนิดหน่อยนะ ตีนะฮะ ป้าจะใส่เกลือเข้าไปนิดนึงด้วยทำให้มันตีไข่เข้ากันได้ง่ายขึ้น egg wash คือการทาขอบนี้เนี่ย ตรงที่เป็นแป้งโผล่ขึ้นมาเนี่ยลูกทาไป แล้วเดี๋ยวเวลาอบมาแล้วมันจะขึ้นเป็นสีสวยงาม เตาที่เราอุ่นไว้เนี่ยประมาณ 170-180 องศาเนี่ยนะครับ เราจะ ใช้เวลาอบประมาณ 10-15 นาที ก็ดูให้ตัวแป้งเนี่ยมันฟูขึ้นมาแล้วมันก็เป็นสีน้ำตาลสวยงาม สีน้ำตาลทองสวยงามนะฮะ ก็พอละ เพราะของทุกอย่างมันสุกอยู่แล้วนะ เนยอะไรเงี้ยก็กินได้แล้วนะครับ แฮมก็สุกอยู่แล้วนั้นเนี่ยเราต้องการให้แป้งเนี่ยสุกสวยงามแค่นั้นเอง นี่เดี๋ยวเราไปเอาเข้าเตาอบกันจ้า ถ้ามันฟูขึ้นมาข้างเดียวอย่างเงี้ยนะ ก็หมุนซะหน่อยเพราะว่าความร้อนในเตาอบมันไม่เท่ากันครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ทำเป็นกิจกรรมกับลูกๆเนาะสำหรับใครที่อยากจะได้เมนูไหนพิเศษนะครับ สามารถจะขอเราสองพ่อลูกได้นะครับว่า อยากให้ทำเมนูนี้ให้หรืออะไรอย่างนี้เนาะใช่ไหมทางคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุน Prim กับผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะ
น้องขอน้อยหน่อย
กดไลค์กดแชร์แล้วคราวหน้าเจอกันนะคร
อัย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ
บบ๊ายบาย เอ้าเราจะมาพูดอะไรตอนนี้ มันเตี้ยมากเลยนะลูกกระดิ่งลูกอะ
อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ
<laughs>